สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีก แล้วนะครับ ตรงกับวันที่สามสิบเดือนธันวาคม ปีหกสามนะครับ เป็น วัน เกือบวันสุดท้ายแล้วนะครับวันที่สามสิบ เดือนธันวาคม อีก วันสองวันก็จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ มาเจอกัน จะพามาดู หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ก็คือหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน รุ่นแทนคุณนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นแทนคุณ จัดสร้างโดย ในนามของ เทศบาลตำบลบางคลาน นะครับ เทศบาลตำบลบางคลาน เป็น ผู้จัดสร้าง และ ทำ พิธีพุทธาภิเษก ที่วัดบางคลานโดยตรง นะครับ ซึ่งตรงกับ วันเสาร์ที่ห้า เดือนห้าปีห้าห้านะครับ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานรุ่นแทนคุณ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำพิธีพุทธาภิเษก ที่วัดบางคลานโดยตรง ตรงกับวันที่ห้า เดือนห้าปีห้าห้า นะครับ วันเสาร์ที่ห้าเดือนห้าปีห้าห้า ครับซึ่งเป็นวันดี เป็นฤกษ์ดี นะครับ เรามาดู อันดับแรกดู ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับดูให้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับดูให้เป็นหลวงพ่อเงิน ดูใบหน้าของหลวงพ่อดูให้เป็นหลวงพ่อเงิน นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินแบบชัดเจน แบบไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับ ต่อมาก็จะดูภาพรวม ดูเส้นสายลายศิลป์ ของเหรียญ ดูศิลปะ ดูความคม นะครับคมชัดลึก นะครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนครับสวยงามสวยงาม อ่า นี่แหละครับเอกลักษณ์ของพระแท้ ต้องให้ได้แบบนี้ คมชัดลึก สวยงามไม่มีที่ติเลย อ่า เราดูด้านหลังสักหน่อยครับไปดูด้านหลังสักหน่อย ดูด้านหลังเหรียญเขาหน่อยครับ ดูด้านหลังเหรียญครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ ตัวยันตัวขอม ชัดเจน คมชัด นะครับ เขียนว่าแทนคุณ ก็คือรุ่นแทนคุณนะครับ วันเสาร์ ที่ห้าเดือนห้าปีห้าห้า ตรงกับปีมะโรง และมีเลขกำกับ ห้าสอง ศูนย์สาม หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน สวยงามมากครับสวยงามมาก นี่แหละครับพระแท้เอกลักษณ์ของพระแท้ต้องให้ได้สวยงามแบบนี้ คมชัด ลึกนะครับ คมชัดลึก นะ ต่อไปก็จะดู ตำหนิครับดูตำหนิ ดูตำหนิครับดูตำหนิสักหน่อยครับ อ่าครับดูพระแท้ต้องมีตำหนิมีที่ดูนะครับ เรียกว่า จุดชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ เป็นเส้นขีดอยู่ตรงนี้ครับคมชัด นะครับเส้นขีดเส้นเล็กๆนะครับแต่คมมากนะครับเป็นเส้นขีดอยู่ตรงนี้นะครับ คมมากครับคมมาก เป็นเส้นเล็กๆนะครับต้องดูให้ดีๆแล้วจะเห็นนะครับ น่าเห็นไหมครับ นะครับ เรียกว่าจุดชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับ นี่ครับ เห็นนะครับเห็นนะครับ นี่ครับจุดชี้เป็นชี้ตาย เรียกว่าตำหนิของพระแท้นะครับ อ่าเห็นนะครับ คมชัดนะครับเส้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะ เอากล้อง สี่สิบเอ็กซ์ ให้ดูสักหน่อยครับ จะได้เห็น ที่ชัดกว่านี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นนะครับ เห็นนะครับ คมชัดมากครับ นะครับ นะครับเส้นเล็กๆคมมากครับเห็นไหมครับน่าครับ เรียกว่าตำหนิของพระแท้นะครับ อ่าชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ อ่าโอเคครับโอเคครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินรุ่นแทนคุณ อ่าวัดบางคลานนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ